ที่ทราบแล้วก็คือท่านให้เวลา 15 วันนะ ปริญญาตรีนี่ 10 วันก็ผ่านไปแล้ว อันนี้ต่อมาก็ถึงวันที่ 22 ก็เป็นครับ ปีนี้คงจะญาติโยมก็คอยฟังข่าว อาหารข้าวปลาอาหารญาติโยมมีกำลังดี มีพลังดี มีอิทธิฤทธิ์ ท่านก็จะได้รับปริญญาโท เป็นรุ่นแรกเลยนะคุณโยม หมายแต่ท่านที่เรียนมาเนี่ยก็ยัง 2-3 รุ่นแล้ว แต่ว่ายังไม่สำเร็จรับปริญญา ว่าจะอาศัยข้าวปลาอาหารญาติโยมชุดนี้แหละ <laughs> ช่วยให้ ส่งกำลังกายกำลังใจให้ท่านได้จบ แล้วก็ได้รับปริญญาโท ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะโยมนะ ไม่ใช่เรื่องง่ายๆ ท่านก็เรียนอยู่ที่นี่ด้วย แล้วก็จะเป็น ถ้าท่านได้จบได้รับปริญญาในปี 59 ถือว่าเป็นรุ่นประวัติศาสตร์ เป็นรุ่นประวัติศาสตร์ แล้วก็ญาติโยมยิ่งมีส่วนนะ มีส่วนเวลา ที่ท่านปฏิบัตินี่แหละ มีส่วนได้ถวายข้าวปลาอาหาร ได้ถวายการอุปถัมภ์ ในทางพุทธศาสนาเนี่ยท่านบอกว่าพระสงฆ์เนี่ยอยู่ในฐานะเป็นศาสนทายาท ผู้ดูแลศาสนาอยู่ใกล้ชิดศาสนาก็ศึกษาเล่าเรียน นำคำสอน ที่ท่านได้เรียนมาแล้ว มาบอกมาสอนแก่ญาติโยม มาสอนมา ถ้าไม่มีความรู้ก็ไม่รู้ว่าจะไปสอนญาติโยมนะ ท่านก็ต้องศึกษาเล่าเรียน พูดง่ายๆว่า หาเสบียงก่อน หาข้อมูลก่อน แล้วจะไปสอนผิดๆไม่ได้ ก็ให้ท่านได้มาศึกษาเล่าเรียนซะก่อน ให้ท่านได้ศึกษาเล่าเรียนหาความรู้ ใส่ตัวก่อน แล้วค่อยไปโปรดญาติโปรดโยมนะ ถามว่าท่านเอาปริญญาโทไปสอนไหม ก็มีส่วน และท่านที่สำคัญก็คือท่านรักษาศาสนาให้เรา ทุกวันนี้ คณะสงฆ์ก็อยากได้พระสงฆ์มีความรู้แล้วก็มีมากๆด้วย มีจำนวนมากแล้วก็มีความรู้ด้วย เพื่อท่านจะได้ดูแล ญาติโยมคงเห็นบางวัดนี่ อยู่องค์เดียวอย่างนี้เป็นต้นนะ ท่านอยู่องค์เดียว ดูแลวัดไหว หรือไม่ไหวก็ไม่รู้นะ เราไปหลวงพ่ออยู่กับใครอยู่องค์เดียว โยมมาเพลบ้างไหมไม่มาหรอกมาแต่ตอนเช้าก็พอแล้ว ไม่รู้จะไปเอาอะไรมามากท่านองค์เดียว ใส่บาตรใส่ หาไข่หามาม่าหาอะไรมาใส่นิดหน่อยท่านก็อยู่ได้แล้ว พูดอย่างนี้ก็พูดง่ายเนาะแต่ว่าในทางการดูแลศาสนาเนี่ย มันก็ ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาต้องดูแลช่วยกัน <coughs> ทีนี้ พระสงฆ์อยู่ในศาสนทายาทคือ ผู้สืบต่อศาสนาแล้ว พวกโยมพวกเราที่นั่งอยู่นี้เป็นอะไรเป็นศาสนูปถัมภ์ ผู้ที่ให้การอุปถัมภ์บำรุงดูแลให้กำลังใจกำลังกาย กำลังใจก็นี่แหละเห็นหน้าญาติโยมทีมันก็เกิดกำลังใจ ว่าเราเรียนมาเนี่ยเราไม่ได้เรียนเปล่าศูนย์เปล่ามีญาติโยม รับรู้รับทราบรับเห็นให้กำลังใจ เป็นปัจจัยบ้างเป็นคำพูดบ้างหรือ แค่ อวยพรโอ้ท่านขอให้จบเด้อปีนี้นี่ก็ได้กำลังใจมากแล้ว เพราะว่า <coughs> การที่ได้กำลังใจเนี่ย <coughs> ทำให้ท่านไม่ท้อถอย เพราะเรียนระดับปริญญาโทเนี่ยไม่ใช่ง่ายๆเป็นเรื่องยาก แล้วก็จบยากที่สำคัญเนี่ย อย่างที่ว่าแล้วเนี่ยลงมารุ่นที่3แล้วน่าจะจบเป็นรุ่นเป็นรุ่นไป รุ่น1 2 3ก็มาอยู่รวมกัน แล้วก็ อาศัยว่าท่านก็ต่อสู้นะ ท่านทั้งหลายที่นั่งอยู่นี่ท่านก็ต่อสู้อยากจบ อยากเรียนจบ เมื่อเรียนจบแล้วท่านก็ดังกล่าวแล้วไป ประกาศศาสนาให้แก่เราเป็นที่พึ่งวัดวาของเรานะวัดไหนมีน้อยก็อาจจะแบ่งกันไป หรือ <coughs> วัดไหนไม่มีพระเณรก็อาจจะท่านอยู่ไปก็ช่วยแบ่งดูแลกัน เขาเรียกว่าช่วยรับภาระดูแลพระศาสนา ดูแลวัดดูแลหมู่บ้านของเราดังที่ญาติโยมทราบนั่นแหละ ถ้าวัดไหนมีพระมีกำลังมี ปริญญามีความรู้ไปอยู่วัดก็วัดนั้น เลื่อมใสดี เจริญก้าวหน้าสะอาดดูแล รู้จักสร้างนั่นสร้างนี่เดี๋ยวก็ได้ของใหม่มาหาญาติหาโยม เอ๊ะมันก็เข้าท่าดีวัดนี้มีความเจริญธรรม อาตมาเป็นรองเจ้าจังหวัดเวลาไปวัดต่างๆก็ไปถามวัดนี้โอ้ทำไมวัดนี้สร้างดีจัง ว่าโอ้เจ้าวาดจบจากเขากระโดงหลวงพ่อว่างั้น โอ้จบปริญญาตรีตอนนี้กำลังทำปริญญาโทอยู่ท่านดูที่ท่านพาญาติโยมตัดถนนสร้างนั่นสร้างนี่ ทาสีกำแพง ทาสีโบสถ์ใหม่ <coughs> สร้างโบสถ์ไม่มีก็สร้างห้องน้ำก็สะอาดสะอ้าน โอ้แต่ก่อนนี่เศร้าหมองวัดนี่หลวงพ่อว่า พอได้ท่านมาอยู่แล้วก็ดีขึ้นโดยลำดับนะ ถ้าท่านอยู่ไปอยู่ไปก็ญาติโยมก็มีกำลังกายกำลังใจอุปถัมภ์บำรุงกัน ก็อุปถัมภ์ตั้งแต่ท่านเรียนนี่แหละนะ พระเจ้าว่าการสร้างพระ สร้างตั้งแต่เรียน ตั้งแต่ศึกษาหรือตั้งแต่บวชนะก็ญาติโยมใครเป็นคนสร้างญาติโยมมาช่วยกัน ช่วยกัน ก็ประชาสัมพันธ์บอกกันหลายๆที่ก็มาช่วยเหลือกัน ช่วยอะไรช่วยข้าวช่วยน้ำนะไม่ได้หมายความว่าช่วยเฉพาะปัจจัยเป็นเงินอย่างเดียว ข้าวปลาอาหารเนี่ยกลายเป็นเลือดเป็นเนื้อ เป็นกำลังให้ท่านมีกำลัง ท่านใช้คำว่ามลัญจะภิกขูอนุปดินนัง ตุมเหหิปุญญังอนัปปกัง แปลว่าเราได้เพิ่มเติมเสริมกำลังแก่พระสงฆ์ ผู้ดูแลศาสนา เราก็ได้บุญไม่น้อย ได้บุญหลายอย่างต่างประการ ท่านยังใช้คำว่า ตุมเหหิปุญญังอนัปปกัง แปลว่าได้บุญได้ก็สร้างบุญกุศล เพราะนั้นแม้พระสงฆ์วันนี้ระดับปริญญาโทท่านมีไม่มาก ญาติโยมก็ยังให้กำลังใจให้ความสำคัญ ไม่ได้ทอดทิ้ง ปล่อยให้ท่านเดินบิณฑบาตอยู่แถวๆนี้ ญาติโยมก็นำอาหารนำภัตตาหารมาก็เกิดกำลังกายกำลังใจ ได้เห็นญาติโยมมาก็คงมีกำลังใจดังกล่าวแล้ว คงจะทำให้รุ่นนี้ได้จบรับปริญญาได้คุณโยมให้จำหน้าโยมไว้ โยมก็จำหน้าท่านไว้ <laughs> เวลาเพิ่งบางทีท่านอาจจะเชิญญาติโยมไปร่วมรับปริญญาที่วังน้อยบ้าง เหมารถให้รถบัส1คัน พอได้ญาติโยมแถวที่มาถวายภัตตาหารได้มีโอกาสไปร่วมบ้าง เพื่อจะได้ไปร่วมอนุโมทนากัน โอ้ฉันก็มีส่วนนะ ฉันได้มาเอาอาหารมาถวายท่านนะ จบเพราะฉันด้วยเหมือนกันนะ แต่ฉันก็ได้มาอนุโมทนายินดี พลอยยินดีกับท่านเหมือนกัน ไปแสดงมุทิตาจิตกับท่าน นี่แหละ ประมาณพฤษภา59นี่แหละ โยมรู้ไม่รู้ จบไม่จบจะได้รู้กัน <laughs> นั่นเข้าใจว่าน่าจะมีจบอยู่ เห็นว่าอย่างนั้น หรืออาจจะจบทั้งหมดที่ท่านนั่งอยู่นี่ก็ได้นะ ก็ยิ่งจะเป็นกำลัง กายและกำลังใจให้แก่ท่าน และญาติโยมก็จะปลื้มใจนะ มาภาพในนามผู้อำนวยการวิทยาลัยสงฆ์ก็ขอ อนุโมทนาบุญกุศลกับญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ที่ท่านได้มาร่วมทำบุญตักบาตร ถวายภัตตาหารแก่พระสงฆ์ให้กำลังกายกำลังใจแก่ท่านแล้ว เราก็ได้บุญได้กุศลไม่น้อย ต่อจากนี้ ท่านก็จะได้ศึกษาเล่าเรียนต่อไปจนได้ <coughs> รับอนุมัติ จบปริญญา เราก็จะได้ชื่นชมในบุญบารมีของท่านทุกรูปในโอกาสนี้ ขอให้บุญบารมีทั้งหลายที่พระคุณท่านได้ประพฤติปฏิบัติแล้ว จงแผ่ ไปสู่แก่ญาติโยมทั้งหลาย และขอให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายจงมีส่วน แห่งบุญกุศล มีส่วนแห่งสติปัญญาที่ท่านได้ประพฤติปฏิบัติแล้วทุกท่านทุกคน ขอให้ท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ เจริญในหลักธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เจริญในหน้าที่ในการงาน แม้หากว่าท่าน มีความปรารถนาสิ่งใดเป็นไปในทางที่ชอบประกอบด้วยธรรม ขอความปรารถนานั้นจงสำเร็จจงสำเร็จ และหากท่านมีทุกข์ก็ขอให้พ้นจากทุกข์ ท่านมีความสุขก็ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป หากมีโรคาพยาธิใดๆก็ขอให้วินาศหายไปตลอดไปทุกท่านทุกคนเทอญ รับพรเลยเนาะ ให้พรเลยนะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปัตถิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโส ยะถา วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเต ภวัตวันตรายโย